สวัสดีค่ะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนใบพัดขอบ 18 นะคะล้อมือ2พร้อมยางขอบ 18 นะคะ สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ เพิ่ม 9,000 บาทนะคะ ใบพัดขอบ 18 นะคะ พร้อมยางสวยๆ ราคาประหยัดนะคะ ของแถมครบชุดนะคะ จะเป็นฝาครอบดุมใหม่นะคะน็อตสีนะคะ แล้วก็ครอบเบรกนะคะ สวยๆนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า สวยมากๆเลยค่ะ อุ้ยสวยสวย ใบพัดนะคะ ขอบ 18 นะคะ สวยมากๆเลย นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆจ้า จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ลดราคานะคะ ช่วงนี้นะคะ จัดโปรราคาถูกก่อนปีใหม่นะคะ สนใจชุดไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ นำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ตรงรุ่นนาวาร่านะคะ สวยๆนะคะ จะเป็น 5 รูนะคะ ขอบ 18 นะคะ แบบไม่ล้นนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ แอดไลน์ ID นะคะ 0993544468 นะคะ สอบถามรูปภาพพร้อมราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ